สวัสดีครับขอต้อนรับสู่เรื่องอ๋อยสปอยหนังนั่นเองครับวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็เป็นหนัง thriller แนว horror แนวสยองขวัญนั่นเองนะครับ เรื่อง Evil Dead Rise นะครับถ้าเป็นชื่อภาษาไทยก็ ผีอมตะผงาดนะครับ <laughs> นั่นเองนะครับ 2023 นั่นเองนะครับผมอ่ะ ใครไปดูมาแล้วบ้างเป็นอย่างไรนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวละกันนั่นเองนะครับเป็นหนัง แนวหนังปีศาจหนังแนวอะไรอะ ซาตานที่หงุดหงิด เป็นหนังแนวที่ผมค่อนข้างจะหงุดหงิดกับตัวละครมากๆเลยเรื่องนี้นะครับผม อันนี้เป็นแนวรีวิวสปอยนะครับถ้าอันนี้ก็อาจจะเปิดเผยเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับใครที่อยากไปดูก็ไปดูได้นั่นเองครับแต่คะแนน IMDb มันได้ประมาณ 7.2 มั้ง ถือว่าได้ดีแต่ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผม โคตรหงุดหงิดเลย นั่งดูไปเนี่ย หงุดหงิดกับอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมครับหงุดหงิดกับตัวละครเนี่ยมึงจะยืนอึ้งทำเตี่ยอะไรกันนักหนาเนี่ยยืนอึ้งกันทั้งเรื่องเลย คือโคตรหงุดหงิดเลยเปิดเรื่องมาอย่างนี้เพื่อนๆครับเปิดเรื่องมาก็โอ้แต่เลือดสาดอะเปิดเรื่องมาก็เลือดสาดเลยก็ เป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่นคนหนึ่งนะไปเที่ยวอะไรไปเที่ยวพักตากอากาศที่ทะเลสาบอะไรเงี้ยแล้วก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไปปลุกเพื่อนที่นอนพักที่บ้านพักตากอากาศอะไรเงี้ยแล้วก็โดนถลกหนังหัวนะครับโดนถลกหนังหัวเหมือนผีสิงอ่ะผีเข้าไปสิงอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ฆ่า เพื่อนชายที่เป็นวัยรุ่นด้วยกันอะไรเงี้ยเอาอะไรนะเอาโดรนไป ฟันหน้าตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ โดดลงไปในน้ำแล้วก็ลอยขึ้นมาเป็นปีศาจอะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นต้นเรื่องนะต้นเรื่องจะเป็นประมาณนั้นแต่เท้าความมันจะย้อนไปเท้าความก่อนหน้านี้เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนั่นก็คือในเรื่องของ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวสองคนลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกสาวคนเล็กนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น มีวันหนึ่งมีน้องสาวของนางเอกอะน้องสาวของนางเอก ก็มาพักด้วยอะไรเงี้ยมาพักด้วยก็มี เป็นน้องสาวนี่เหมือนจะเป็นทัวร์เป็นนักร้องทัวร์คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องว่า แบบว่าท้องอะ ท้องนู่นนั่นก็เลยมาปรึกษาปัญหาชีวิต กับนางเอกครอบครัวนางเอกเนี่ยก็มาเป็นน้องสาวของ นางเอกนั่นแหละแล้วก็เป็น น้าของหลานๆพวกนี้แหละนะครับก็มา ที่พักก็จะเป็นแนว ห้องพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์จะเป็นห้องพัก อพาร์ตเมนต์เก่าๆอะไรเงี้ยอพาร์ตเมนต์เก่าๆเก่ากึกเลยนั่นเองครับแล้ว นางเอกก็เหมือนจะแบบว่ากำลังแยกทางกับสามีเขาผัวอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ทิ้งลูกไว้ให้3คนอะไรเงี้ยเลี้ยงแล้วก็ทำงานหนักเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วมีอยู่มาวันนึงก็ ปรับความเข้าใจกับน้องตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็บอกให้จะคุยส่วนตัวกับน้องอะไรเงี้ยก็บอกให้ลูกๆบอกว่าเอ้ย เอากุญแจรถไปแล้วก็ขับรถไปซื้อพิซซ่ามา ก็ไปลงรถนะแต่บรรยากาศอพาร์ตเมนต์โคตรน่ากลัวเลย มืดๆทึมๆนะครับมืดๆหนึ่งก็มี คนอยู่ห้องพักต่างๆก็มันก็จะเป็น โทรมๆซอมซ่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกก็ซื้อพิซซ่ากลับมา แล้วก็เอารถ ตอนที่เอารถขณะที่เอารถไปจอดที่ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ยก็มีแผ่นดินไหวบึ้งดึ้งดึ้งดึ้งแผ่นดินไหว อาคารก็มีรอยร้าวตึ้งตั้งตึ้งตั้งแล้วก็มีบางส่วนก็ถล่ม เป็นรูโบลงมาปุ๊บใช่ไหมครับ ถล่มเป็นรูโบตรงลงรถพอดีแล้วก็เห็นเป็นห้องลับห้องนึง แล้วก็พวก เด็กๆที่ไปซื้อพิซซ่ามาอะไรอย่างเงี้ยเอารถมาจอดแล้วก็ไอเด็กผู้ชายอ่ะไอเด็กผู้ชายมันแบบว่าอยากรู้อยากเห็นไงอยากรู้อยากเห็น ก็เข้าไป สำรวจ ห้องลับตรงลานจอดรถนะครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าที่สิงสถิตของซาตานที่บาทหลวงเมื่อปี17อะไรไม่รู้เขาสถิตเขาสะกดวิญญาณไว้ แล้วไอ้ พี่สาวมันมั้งพี่สาวมันก็บอกว่าเฮ้ยมึงขึ้นมาอย่าไปสำรวจนู่นนั่นอะไรเงี้ยมันก็ดื้อไงลงไปสำรวจเปิดนู่นนี่นั่นไปเอาแผ่นเสียง ในห้องลับนั่นมาอะไรเงี้ยแล้วหนังสือเหมือนมันเป็นหนังสือน่ากลัวตัวมีแบบว่า มีแบบหนามมีแบบเขี้ยวเล็บที่ เหมือนปิดหนังสือไว้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เอามาด้วยนะครับเอามาขึ้นมาในห้องอะไรอย่างเงี้ยก็นะเรื่องต้นสาเหตุของเรื่องเนี้ยนั่นนะเป็นจุด เขาว่าจุดคลายใหม่จุดเปลี่ยนของเรื่อง ไอเด็กเนี้ยมันก็ไม่ยอมฟังอ่ะหงุดหงิดมากเลยมันก็เข้าไปเอามานะครับแล้วเอามาแล้วก็เอาไปเอาแผ่นเสียงมาฟังอะไรเงี้ย แผ่นเสียงก็เป็นบทสวดนั้นก็เป็นบทสวดแบบว่าปลดการสะกดวิญญาณของซาตานออกมาอะไรเงี้ย แล้วจังหวะนั้นแม่มันก็เอา นางเอกอ่ะนางเอกก็บอกว่า ไอ้เนี่ยน่ากลัวเนี่ย ก็เอาจะเอาผ้าไปซักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม พอไอ้ลูกมันนะลูกชายมันนะเปิดเพลงที่มันเป็นบทสวด ปลดล็อกไอ้หนังมันจะมีหนังสือซาตานอันนึง แล้ว ไอ้ มันทีเผลอก็คือไอ้เด็กชายคนเนี้ยมันก็ไป ใช้มือไปจับหนังสือแล้วก็ ไอ้ เล็บของไอ้เขาเรียกว่าหนามแหลมของหนังสือ เหมือนเขี้ยวน่ากลัวน่ากลัวหน่อยไปบาดใส่มือแล้วก็ตกไปใส่หนังสือเลือดตกไปใส่หนังสือแล้วก็เหมือนพิธีในการปลดแอกซาตานมันก็เกิดขึ้นไงแล้วก็เปิดเพลงบทสวดพยายามปิดก็ปิดไม่ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ซาตานก็ถูกปลดออกมาปุ๊บฟึบ แล้วภาพมันก็โฟแล้วมันก็ dolly ไปฟูวิ่งวิ่งวิ่งซวบไปหาทางด้านนางเอก เปล่าวะ นางเอกต้องเป็นน้องสาวดิคนนี้เป็นพี่สาว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแหละ โดนสิงครับโดนสิง คราวนี้แล้วกลับมาที่ห้องคราวนี้ ทางด้านของพี่สาว ก็เปลี่ยนไปนะครับพฤติกรรมเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแล้วก็หน้าตาน่ากลัวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงก็เอาไล่ฆ่าคนในอพาร์ตเมนต์อ่ะ นะครับแล้วก็หนีเข้าไปในห้องแล้วก็ล็อกห้องนะครับ ล็อกห้องกับน้าของตัวเอง3คนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่รีบหนีวะอ๋อแต่เหมือนลิฟต์มันถล่มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไอแผ่นดินไหวมันออกไปไม่ได้ไงออกไปไม่ได้ จะไต่ลงไปก็ไต่ลงไปไม่ได้มันสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยล็อกห้องอยู่ กับอะไรนะ อยู่กัน4คน ลูกสาว2ใช่ไหมแล้วก็ลูกชายคนหนึ่งแล้วก็น้องสาวมันอันเนี้ยแม่มันก็โดนสิงไง โดนสิงเสร็จแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ พยายามเกลี้ยกล่อม บิ้วเสียงให้น้องสาวคนลูกสาวคนเล็กอ่ะให้มาเปิดประตูสุดท้ายก็ อันนี้ก็หงุดหงิดเหมือนกันว่ามันจะเปิดทำไมวะ มันก็รู้อยู่ว่า แม่มันโดนสิงมันไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เปิดประตูออกมาเขาเนี่ยก็โดนแหกมาแล้วไปกัดใส่ลูกสาวคนโตมั้ง ลูกสาวคนโตก็ติดเชื้อซาตานเลย คราวนี้ก็ไล่ฆ่ากัน คือฉากที่ไล่ฆ่าเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแม่งจะยืนอึ้งถอยถอยถอยแทนที่จะวิ่งหนีใช่ไหม ไม่วิ่งหนีอะไรกันแล้วก็โอ้ต่อสู้กันนะครับต่อสู้กันแล้วก็ ลูกสาวคนโตที่โดนสิงก็โดนเหมือน โดนน้องสาวคนเล็กอ่ะมันพุ่งมาหาน้องสาวคนเล็กแล้วมันก็เอาไม้แหลมเสียบเข้าไปที่อก เสียบเข้าไปที่อก นะครับแล้วก็หายไปตอนแรกก็เหมือนจะตายนะแต่ก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ หนีลงลิฟต์กันไปนะครับกับน้องคนเล็กแล้วไอ้ลูกชายมันอ่ะก็โดนฆ่าโดนไอ้น้องพี่สาวมันฆ่า ตายก็เหลือคราวนี้ก็เหลือน้าใช่ไหมเหลือน้ากับ ลูกคนเล็กของไอ้ผีตัวเนี้ย มันก็วิ่งหนีเข้าไปในลิฟต์แล้วก็โอ้โหเลือดมาจากไหนไม่รู้เต็มลิฟต์เลยแล้วก็ทะลักออกมาสุดท้ายก็ทะลุออกมาจากชั้น ลงมาลานจอดรถได้วิ่งกันออกมานะครับผมแล้วก็ไอ้ผีเนี่ยแม่งก็ตายยาก นะครับก็ตามมาไล่ตามมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้น ก็ไปหลบก็ไปสตาร์ทรถอะไรเงี้ยแต่ก็สตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ยแล้วก็โดนไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วครับก็ไอ้ผีมันโดนพลาดท่ามั้งเหมือนผีมันไปรวมร่างกับไอ้ ลูกสาวตัวเองอะที่มันเป็นปีศาจโอ้โห น่าขยะแขยงมากนะครับแล้วสุดท้าย ไอ้นางเอกอะนางเอกที่เป็นน้องสาวของไอ้ผีตัวเนี้ย ก็กระโดดถีบนะครับช่วยกันถีบเข้าไปในเครื่องบดเนื้อที่อยู่ลานจอดรถอะ โอ้โหเลือดเต็มเลยนะครับ ตายหายแล้วก็ขับรถหนีออกไปเลยนะหนีออกไปกับไอ้ ลูกสาวคนเล็กของมัน นะครับลูกสาวคนเล็กของไอ้ผีตัวเนี้ยนะครับผม แล้วสุดท้ายไอ้มันก็วกมากลับมาต้นเรื่องมันเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นก็พักที่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรมันก็ขับรถมาที่ลานจอดรถนะครับแล้วมันก็โดนสิงนั่นแหละแล้วก็วกกลับมานั่นแหละเป็น วกกลับมาในช่วงต้นเรื่องที่มันลอยอยู่กลางแม่น้ำอ่ะนะครับ นะคือหงุดหงิดแค่เรื่องเดียวอะเรื่องที่มัน ตัวละครอะแม่งเจอผีแล้วยังยืนอึ้ง แล้วผีมันก็ยืนจ้องอยู่นั่นแหละนะ มันไม่วิ่งหนีมัน เป็นหนังที่ผมดูแล้วค่อนข้างจะหงุดหงิดอะนะครับผมแต่กราฟิกสวยนะครับกราฟิกในเรื่องของความสยองขวัญเนี่ยถามว่ามันมี jump scare อะไรไหมเหรอ jump scare นี่ ไม่ค่อยสะดุ้ง เท่าไหร่นะมันเป็นแนวมาก็หันหลังมาก็เจอเป็นผีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่ล่าฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าแต่ไม่ถึงกับแบบ jump scare แบบว่าหนักๆสะดุ้ง แบบว่าตกใจหายวาร์ปอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับ นะฮะอาจจะเป็นในเรื่องของกราฟิกละมั้งที่ทำมาหลอนดี แต่หน้าตาหลอนดีครับ หลอนดีแต่ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆลองไปดูนะโอ้โหแม่งโคตรหงุดหงิดกับตัวละครที่มันโดนผีค่อยๆเข้ามาย่องมาข้างหลังเลยหันมาเนี่ย หันมา ปกติคนปกติก็วิ่งหนีเลยใช่ไหมอันนี้ยืนอึ้งอยู่นั่นแหละนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันลองไปดูกันแล้วกันเนาะว่าอาจจะเป็นสไตล์บางคนอาจจะชอบ แนวนี้ก็แต่ผมหงุดหงิดในเรื่องนั้นแหละในเรื่องนั้นเรื่องเดียวซึ่งแบบว่ามันจะยืนอึ้งทำแปะอะไรเงี้ยแต่ฉากที่โดนกระชากถลกหนังหัว โดนบดเนื้อเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสยองกันนะ ตอนแรกนึกว่า ค่อนข้างจะหักมุมตรงที่ว่า เอ้ยลูกมันอาจจะรอดเนี้ยแต่ไม่รอดสองคนไอ้ลูกชายมันแล้วก็ ไอ้ทางด้านลูกสาวคนโตมันโอ้โหโดนฆ่าแบบสยองมากนะครับแล้วก็คนในอพาร์ตเมนต์อะโดนฆ่าสยองมากเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคครับมารีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ